สรุปประเด็นทองคำนะครับประจำวันที่ สิบเจ็ด เดือนกรกฎาคมครับก็ต้องขอสรุปอย่างชัดเจนเหมือนเดิมนะครับว่าทองคำยังคงเป็นหน้าบายโดยพื้นฐานสนับสนุนจากแนวโน้มการลดอัตราดอกเบี้ยประกอบกับยิวสิบปีหรืออัตราดอกเบี้ยอ้างอิงตลาดเงินตลาดทุนตัวนี้ยังอยู่ในเทรนขาลงครับและ Dollar Index นั้นก็ยังอยู่ในเทรนขาลงด้วยเช่นเดียวกัน Dollar Index ใช้เวลาในการปรับฐานอยู่บริเวณเหนือโซน หนึ่งร้อยสี่จุดหนึ่ง นี่มานานเลยนะครับนักลงทุนครับใช้เวลาหลายวันแล้วนะตั้งแต่วันพฤหัสบดีของสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยนะครับจนนี้เนี่ยวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมเข้าไปแล้วเขาก็ยังไม่หลุดเลยนะแต่ต่อให้ดอลลาร์ยังไม่หลุดแต่อย่างใดทุกคนก็ได้เห็นเหมือนกันกับผมนะครับว่าเขาก็ไม่สามารถจะฉุดรั้งทองคำเอาไว้ได้ทองคำก็จากเข้าไปอยู่ดีครับดังนั้นแปลว่าอะไรดังนั้นแปลว่าตัวดอลลาร์ตอนนี้ไม่ค่อยส่งเอฟเฟกต์อะไรกับราคาทองคำมากมายเท่าไหร่แต่ตัวเอฟเฟกต์จริงๆเนี่ยมันคือตัวยิวสิบปีครับซึ่งเราจะสามารถดูได้จากการเคลื่อนไหวเอาเนี่ยคุณครับยิวสิบปีแท่งปัจจุบันยังเขียวอยู่เลยครับแล้วทองมันก็ยังขึ้นอยู่เลยนะอย่ามองเป็นแท่งเทียนต่อแท่งเทียนเรามักจะแจ้งกับนักทุนเสมอครับว่าการจะดูว่าปัจจัยดังกล่าวนั้นหนุนนำให้กับทองคำไหมหรือเป็นลบให้กับทองหรือเปล่าให้เราดูกันเป็นเทรนด์ถ้าตัวนี้ยังอยู่ในเทรนขาลงอยู่ทองคำก็จะยังอยู่ในเทรนฝั่งขาขึ้นต่อไปครับนักจุดครับมันคือการที่ว่าหาคำตอบให้กับเราครับว่าในช่วงช่วงนี้เราควรจะเทรดทองคำหน้าอะไรกันดีแค่นั้นเองตัวนี้สามารถใช้ตอบได้นะครับเราคุยกันมาโดยตลอดนะดังนั้นถ้ามีคนจะถามว่าคุณครับทองคำเนี่ยมันจะกลับไปเป็นหน้า sell หรือยังอ่ะเดี๋ยวคุยกันทางฝั่งของขา sell กันเลยพี่ๆขา sell ครับกรุณาฟังผมดีๆนะตอนนี้คนดูเยอะกันกับเราประมาณเจ็ดร้อยกว่าท่านฝากกดไลค์กดแชร์ขา sell ถ้าตัวของทองคำจะชะลอกำลังให้กับนักลงทุนได้บ้างในการย่อตัวลงลึกๆเลยวันนี้ทองคำจะต้องมีสามเงื่อนไขครับ เงื่อนไขข้อที่หนึ่งนักลงทุนเห็นโซนแนวรับ สองสี่หกแปด สองสี่ห้าเจ็ด ที่ผมตีเอาไว้ไหมครับอยู่ในโซนแนวสีน้ำเงินด้านล่างสุดเลยนั่นคือเงื่อนไขข้อที่หนึ่งทองคำต้องลงจนหลุดปิดตัวต่ำกว่า สองสี่ห้าเจ็ด ก่อนถ้าเงื่อนไขข้อที่หนึ่งผ่านแล้วถือว่ามีลุ้นสำหรับขา sell เงื่อนไขข้อที่สองตัว ยู เอส สิบ วาย หรือว่า ยิวพันธบัตรสิบปีนั้นจะต้องมีการย้อนกลับขึ้นมาสูงกว่า สี่จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปครับตีเป็นตัวเลขกลมๆ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ยังไม่ถึงต้องเป็น สี่จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ขั้นต่ำทะลุขึ้นไปจนถึง สี่จุดสอ สองหก อ่ะเดี๋ยวก่อนเอาใหม่ผมขออนุญาตพูดใหม่นะเงื่อนไขข้อที่สองขอเอาชัวร์ๆเลยชัวร์ๆเลยเนี่ยคือตัวเลข สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ยิวสิบปีถ้าได้ขึ้นเกิน สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นี่คือเงื่อนไขข้อที่สอง ที่ราคาทองคำหน้าบาย ที่มีความร้อนแรงมากๆในตอนนี้เขาจะเริ่มชะลอตัวครับ ส่วนเงื่อนไขข้อที่สาม Dollar Index นั้นจะต้องไม่หลุดแนวรับ หนึ่งร้อยสี่จุดหนึ่ง หนึ่งร้อยสามจุดแปดแปดเจ็ด หรือว่าโซนสีเขียวในภาพนี้ของผมนะครับ เอาแต่ว่าตอนนี้ดอลลาร์ก็ยังยืนได้ไม่ใช่หรอคุณถูกต้องเพราะฉะนั้นเงื่อนไขข้อที่สามนี้ถือว่าผ่านแล้ว เหลือเงื่อนไขอีกสองข้อครับก็คือลุ้นให้ราคาทองคำย่อตัวจนต่ำกว่า สองสี่ห้าเจ็ด กับลุ้นให้ยิวสิบปีกลับขึ้นไป สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นทองคำหน้าบายจะเริ่มชะลอกำลังเองและขาเซลล์ก็จะเริ่มมีโอกาสได้ลุ้นในการปรับฐานใหญ่ของราคาทองคำอีกครั้ง ที่ผมพูดไปแบบนี้เพราะว่าตอนนี้ก็จะมีพี่ๆขา sell ที่พยายามจะพิมพ์ถามว่าพี่ติดอยู่ตรงนั้นพี่ติดอยู่ตรงนี้พี่จะรอดหรือไม่นะครับ คนที่จะมีโอกาสในการรอดในตอนนี้คือคนที่มีไม้ sell สูงกว่า สองพันสี่ร้อยหกสิบ ขึ้นมา อันนี้ถ้าทองคำมีการเทขายทำกำไรตามหลักของเทคนิคจริงเขาสามารถลงได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาข่าวสารก็ได้ครับ แต่ถ้าสมมุติว่า เหตุการณ์เงื่อนไขต่างๆที่ผมได้กล่าวไปมันไม่ครบองค์ประกอบทั้งสามอย่างตอนนี้มันมีเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นขาดอีกสองแปลว่าทองคำมันจะยังไม่กลับหน้า sell นะครับดังนั้นคำถามที่นักทุนกำลังจะถามผมว่าพี่จะมีโอกาสในการรอดไหม ผมต้องพูดอย่างตรงไปตรงมาจริงๆจะพูดอ้อมค้อมให้กำลังใจไม่ได้ไม่งั้นมันจะเกิดการยืดเยื้อ ว่าทองคำมันจะยังไม่กลับหน้า sell นะครับดังนั้นเมื่อนักลงทุนได้เห็นจากเหตุผลทั้งหมดแล้วเราก็ต้องมาพิจารณาและคุยกันแล้วว่าสิ่งที่ทำให้เราติดลบอยู่ในตอนนี้นั้นเราจะแบ่งคัดตัดขาดทุนไหวไหม ผมเองอาจจะบอกให้นักทุนหน้า sell นะครับ cut loss เนี่ยมันคงจะไม่ได้หรอกครับแต่จะต้องยกตัวอย่างที่ตัวของผมเองก่อนถ้าสมมติผมเทรดติดหน้า sell จริงๆเนี่ยนะครับ ผมคงจะต้องยอม cut loss ก่อนครับเพราะว่าเรายังไม่รู้จริงๆว่าทองคำหน้า sell เนี่ยมันจะเขาเรียกว่ามันจะเริ่มกลับมาตอนไหนแล้วหน้า buy เนี่ยมันจะมีจุดจบหรือเปล่าเพราะจากที่เราตีแนวรับแนวต้านกันในตอนนี้เนี่ยนะครับและอัตราการเร่งหน้า buy ที่ยังมีกำลังอยู่ เป้าขึ้นต่อไปของทองคำคือ สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ซึ่งห่างจากกราฟปัจจุบันนี้ไม่มากแล้วนะครับนักลงทุนประมาณแค่เจ็ดร้อยจุดและยิ่งถ้าเกิดว่าทองขึ้นสองสี่แปดหกได้ สองพันห้าร้อย เนี่ยแค่ปากซอยเลยครับนักลงทุน แต่ทีนี้ นั่นมันคือมุมมองส่วนตัวของผม เพราะผมเป็นคนที่แก้ไม้ไม่เก่งอยู่แล้วนะครับ ยังไงการ cut loss เนี่ยคงจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดของผมแล้วล่ะ แต่สำหรับบางท่านอาจจะบอกว่าไม่ไหวแล้วคุณครับ พี่ cut loss ไม่ได้แล้ว เพราะว่าพี่เดินทางมาไกลมากแล้วค่ะยังไงพี่ก็ต้องสู้ พี่ขอเติมเงินสู้ก่อนแล้วกัน อ่ะโอเค เราจะไม่เราจะไม่บอกให้คนที่อยากจะสู้ต้อง cut loss นะครับนักลงทุนเพราะว่าบางคนถ้าเขา cut loss ได้เขาคงจะ cut ไปนานแล้วล่ะ เราก็ต้องเข้าใจจิตใจเขาด้วยนะสำหรับบางคนที่ cut loss ไม่ได้สำหรับคนที่ cut loss ไม่ได้นะครับ เรามาดูสิ่งที่นักลงทุนจะต้องเผชิญกันบ้าง ว่าเราจะต้องสู้กับอะไร การที่เราสู้กับศัตรูที่มองไม่เห็นเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ยากลำบากมาก และตอนนี้แนวต้านนั้นคือศัตรูที่มองไม่เห็นครับ เพราะเราไม่รู้เลยว่าทองคำจะไปจบที่ตรงไหน สิ่งที่ผมจะให้กับนักลงทุนได้คือจุดที่มันพอจะมีเปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้ว่ากราฟจะชะลอกำลังบ้าง ตอนนี้แนวต้านเบื้องต้นอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก สูงขึ้นไป สองพันห้าร้อยสาม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม คือโซนสุดท้ายที่ผมจะให้เอาไว้ สิ่งที่ ขา sell ตอนนี้จะต้องทำ หนึ่ง สำรวจเงินทุนในพอร์ตก่อนว่าตอนนี้ติดลบเท่าไหร่ ออกหลอดเท่าไหร่ สอง คำนวณเผื่อให้ผมหน่อยว่าถ้าทองคำลากจาก สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ณ ตอนนี้ไปที่ประมาณ สองพันห้าร้อยสาม หรือ สองพันสองร้อย กว่าจุดจากนี้เนี่ยเราจะต้องติดลบเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือเคสแบบว่ากลางๆนะ แต่ถ้าเคสแบบแย่ที่สุดเลวร้ายที่สุดนะครับ ทองมันขึ้นไม่หยุดจริงๆค่ะ ไป สองพันห้าร้อย แล้วมันก็ยังไม่หยุด ให้คำนวณ เอ็ม เอ็ม เผื่อหน่อยว่าถ้าโดนลากไปประมาณ ห้าพัน จุดนี้ เราจะต้องติดลบเท่าไหร่ จะต้องเติมเงินมากมายแค่ไหน อันนี้ผมฝากให้เป็นการบ้านกับพี่ๆขา sell ด้วยนะครับ เราจะไม่เราจะไม่มองแบบนี้นะนักลงทุนนะว่าทองขึ้นมาสูงแล้วเดี๋ยวมันจะต้องย่อบ้าง เพราะถ้าเราติดลบอยู่ ผมมักจะพูดเสมอว่าเราจะต้อง ใช้วิธีการมองโลกในแง่ลบเอาไว้ก่อน เพื่อให้เกิดความไม่ประมาท เมื่อเราคำนวณแล้วว่าถ้าทองมันมีโอกาสที่จะลากขึ้นไปได้ขนาดนั้น พอร์ตเรายังรับไหว ก็แปลว่าเรายังสามารถรอได้ครับ เพราะว่าอย่างในในช่วงนี้เนี่ยก็มีคนทักมาหาผมเยอะเหมือนกัน เขาก็มักจะถามว่าพี่ติด sell ตรงนี้ควร cut ไหม พี่ติด sell ตรงนั้นควร cut หรือเปล่า คนที่กำลังนะครับหยิบยื่นคำถามแบบนี้มาให้กับใครสักคน แสดงว่าคนคนนั้นกำลังกังวลใจและ overtrade อยู่ในตัวอยู่แล้วครับ คำตอบที่ได้รับคือตอนนี้เนี่ยใจของเราไม่นิ่ง การแบ่ง cut ตัดขาดทุนควรจะเป็นอะไรที่เหมาะสมมากที่สุด แต่อย่างที่ผมบอกครับ ถ้านักลงทุนยังตัดสินใจไม่ได้ เพราะว่าจริงๆถ้าใจของคนคนนั้นยอม cut ได้ เขาจะไม่ถามคนอื่น เขาจะยอม cut ไปแล้ว แต่นั่นแปลว่าเรายังอยากถือลุ้น ด้วยความที่ว่าโอกาสในการย่อตัวมันก็ยังเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ดังนั้นพี่ๆเอาตัวนี้ไปครับ ถ้าคำนวณแล้วว่าเราสามารถทนลากได้จนถึงด้านบนและตัวเลขติดลบ มันยังเป็นตัวเลขที่เรารับไหวคำตอบก็คือรอได้ครับไม่จำเป็นต้องคัดแต่ถ้าเกิดคำตอบที่ได้รับมามันคือตัวเลขติดลบมหาศาลเกินไปบางคนถึงขั้นถอดระเบิดแล้วนั่นก็แปลว่าเราควรพิจารณาแบบคัดตัดขาดทุนแล้วครับนักลงทุนจะเป็นคนที่ให้คำตอบกับตัวเองได้เท่านั้นไม่ใช่คนอื่นนะครับยังไงพี่ๆลองพิจารณาดูนะ ทีนี้ถ้าพี่ๆขา sell บางท่านบอกว่าคุณผมไม่มีของเลยฮะแล้วผมก็ไม่ได้ติดลบติดเหวอะไรด้วยครับถ้าผมอยากจะ sell ในตรงไหนดี เชื่อว่าทองเป็นหน้า buy จริงแต่เราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าตลาดนี้มันเทรดได้ทั้งสองฝั่งครับนักทุนบางคนเนี่ยใครจะมานั่งไล่ buy บริเวณ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ขา buy บางคนอาจจะอยากเปลี่ยนแปลงไปเป็นขา sell บ้างก็ได้ดังนั้นผมก็มีจุด ที่นักทุนสามารถ sell เก็งกำไรได้มานำเสนอครับสองสี่แปดหกจนถึงสองห้าสามสามโซนสีน้ำเงินพวกนี้จะเป็นโซนที่มีนัยสำคัญทั้งหมดดังนั้นถ้าขึ้นมาถึงจริง sell ได้ lot size ให้เหมาะสมรีบเข้าและรีบออกอย่าเพิ่งมองว่าเมื่อแตะโซนแนวต้านของเราตรงนี้ปุ๊บทองคำจะต้องไหลยาวพลิกตัวกลับไปเป็นหน้า sell ในภาพใหญ่มันไม่ใช่เพราะการขึ้นมานี้มันไม่ได้ขึ้นแค่ตามพื้นฐานเทคนิคอย่างเดียวแต่มันขึ้นตามพื้นฐานข่าวสารเมื่อพื้นฐานของทั้งสองเรื่องมาประจบพบเจอกันมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเทรนขนาดใหญ่ดังนั้นการลงใดๆก็ตามแต่มันจะคือการย่อตัวตามเทคนิคธรรมดา ถ้าไม่มีข่าวเข้ามาช่วยจริงๆมันจะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างพื้นฐานของตัวเองไม่ได้ โอเคนะครับนักทุนนะถ้าพี่ๆขา sell เข้าใจตรงกันรบกวนพิมพ์คำว่าเข้าใจหน่อยนะครับและอย่าลืมครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ถ้าสะดวกถ้าไม่สะดวกหรือว่าอยู่ที่ทำงานแล้วไม่เป็นไรฟังอย่างเดียวคราวนี้มาคุยกันถึงฝั่งของขา buy กันบ้างครับขา buy ก็อย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าทองคำย่อตัวใดๆก็ตามแต่ต่อให้คุณจะลงลึกหรือจากที่ผมจบไลฟ์ไปแล้วนะครับทองอยู่ดีๆก็ไม่รู้ว่าเจออะไรนะเทกระจาดลงมาประมาณแบบว่า สามพัน ห้าพัน จุดเลยเฮ้ยคุณมันจะมีอะไรฮะทำไมเทขนาดนั้นไม่ไม่ไม่ ไม่ได้มีข่าวอะไรผมแค่พูดให้มันเวอร์ไปอย่างนั้นครับให้พี่ๆขา buy เฝ้าระวังเอาไว้ และจะบอกกับขา buy ว่า ถ้าสมมุติว่าตัวของราคาทองคำนะครับนักลงทุนครับมันสามารถลงได้ขนาดนั้นจริงๆแต่ถ้าไม่ได้มีข่าวอะไรใหม่เนี่ยก็พูดเหมือนเดิมตลอดพูดเหมือนเดิมทุกวันว่า มันคือการเททำกำไรและเมื่อคือการเททำกำไรต่อให้คุณจะลง สามพัน ห้าพัน เจ็ดพัน จุดเดี๋ยวมันก็เด้งกลับขึ้นมาขึ้นอยู่กับว่าจะฟื้นช้าฟื้นเร็วแต่มันฟื้นแน่ๆอยู่แล้วครับถ้าพื้นฐานมันไม่ได้เปลี่ยนอันนี้แจ้งกับหน้า buy ไว้ก่อนนะครับจะได้ เอ็ม เอ็ม และก็ไม่ประมาทและก็ยังสามารถเทรดหน้า buy ต่อได้โอเคจบครับต่อมาคือคนที่มีกำไรอยู่นะครับและ run ไม้ buy มาอย่างยาวนานผมถือต่อดีไหมคุณเนี่ยกลัวมันจะเทเหลือเกินนักลงทุนไม่ต้องกลัวการเทของทองคำเพราะว่าการเทของทองคำนั้นเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเหมือนกันแต่สิ่งที่ขา buy ที่เรามีกำไรอยู่จะต้องดูกันนะครับก็คือ โซนน้ำเงินด้านล่างตรงนี้ซึ่งมันแคบมากครับระยะความห่างเนี่ยแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุดเอง เอาง่ายๆเลยนะวันนี้เนี่ยนะครับทองคำเนี่ยถ้าเขาไม่ย่อกลับลงไปจนทะลุสองสี่ห้าเจ็ดผมก็จะพูดย้ำเป็นครั้งที่สามว่าเดี๋ยวทองมันจะไต่ระดับราคาขึ้นไปทำไฮใหม่เรื่อยๆดังนั้นตอนนี้คนที่ได้กำไรไม้บายมาอยู่นะครับนักลงทุนไม่มีเหตุผลเลยนะที่จะต้องปิดทำกำไรก่อนยกเว้นอย่างเดียวคือผมพึงพอใจกำไรแล้วครับผมขอเก็บแค่นี้แล้วกันอ่ะอันนี้เก็บก่อนได้แต่ถ้ารู้สึกว่า ผมยังอยากจะรันอยู่คุณครับแต่ไม่รู้ว่าจะรันต่อดีไหมคำตอบของผมก็ยื่นให้กับนักลงทุนแล้วว่าถ้ามันไม่ได้ลงมาที่โซนน้ำเงินตรงนี้ยังไงมันก็กลับหน้า sell ไม่ได้เมื่อทองคำกลับหน้า sell ไม่ได้ทองคำก็จะถูกกลไกของโครงสร้างขา buy ตามเทคนิคบีบบังคับให้เขาขึ้น high ต่อไปเรื่อยๆครับทุกท่าน แต่ เน้นย้ำอีกรอบนะเดี๋ยวเผื่อจบไลฟ์ไปแล้วหรือดีไม่ดีอาจจะเป็นแท่งนี้ครับนักลงทุนเริ่มเห็นแท่งสีแดงลงมากำไรนักลงทุนเนี่ย อาจจะเริ่มมีการลดน้อยใจนักลงทุนเริ่มสั่นอุ้ยเดี๋ยวพี่รีบปิดรีบโดดก่อนเลยก็อย่างที่บอกครับถ้าพอใจเก็บได้แต่ถ้ายังไม่พอใจ ทองคำแท่งเทียนสีแดงหลังจากนี้มันสามารถเกิดขึ้นได้อยู่แล้วครับแต่เชื่อผมนะครับทำใจให้นิ่งสงบและดูแค่โซนน้ำเงินที่ผมให้ไปแค่นั้นถ้าไม่ได้ลงมาแตะโซนน้ำเงินด้านล่างนี้นะฮะ ผมที่มีไม้บายจากด้านล่างมาผมจะไม่เข้าไปยุ่งอะไรกับเขาทั้งนั้นเลยหรือถ้าบางคนบอกว่าผมติดงานคุณคงไม่มีเวลานั่งเฝ้ากราฟตั้งเลยครับ เอส แอล กันกำไรในโซนน้ำเงินตรงนี้ตรงไหนก็ได้ นะครับแค่นี้ก็เพียงพอแล้วแล้วก็ตั้ง ที พี เอาไว้เลยฮะจะสี่ตัวเลขตัวนี้จะตั้งตรงไหนก็ได้ครับนักจุดครับ ขออย่างเดียวครับแค่มันไม่ลงมาโซนน้ำเงิน มันได้เกิดขึ้นแน่ๆสองเป้าด้านบนตรงนี้ฮะไม่ตอนไหนก็ตอนหนึ่งครับเพราะนี่คือโครงสร้างขาบายโอเคนะครับนักทุนนะอันนี้ให้กับพี่ๆคนที่ได้กำไรแล้วนะครับทีนี้มาถึงประเด็นสุดท้ายผมไม่มีของแต่ว่าอยากจะได้ออเดอร์ buy ตรงไหนดีครับคุณ ถ้าเป็นไปได้แบบใจร้อนสุดเลยนักทุนมันก็ได้แค่ตรงโซนน้ำเงินด้านล่างนี้จริงๆถ้าใจเย็นเนี่ยคือสองสี่สามเก้าตรงนี้ครับล่างสุดเลยทีนี้บางคนบอกคุณครับแต่ประทานโทษนะว่ากราฟปัจจุบันกับโซนน้ำเงินคุณเนี่ยมันห่างกันประมาณแบบว่า หนึ่งพันสามร้อย สองพันสี่ร้อย จุดเลยนะครับจนถึงสองสี่ห้าเจ็ดมันจะลงให้ผมเหรอฮะเราต้องเข้าใจก่อนครับเวลาเราคุยกันประมาณ หนึ่งพันสามร้อย จุด สองพันห้าร้อย จุดเนี่ยมันดูเหมือนจะไกลใช่ไหมครับนักทุนแต่ตอนนี้ทองคำเนี่ยมีการเปลี่ยนกรอบมีการเปลี่ยนระยะในการเทรดดังนั้นระยะหรือว่าจุดโซนดังกล่าวนี้เนี่ยมันไม่ใช่อะไรที่ไกลเลยครับกับการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในแต่ละแท่งทองคำสามารถที่จะเคลื่อนไหวได้นะครับนักทุนเป็นหลักพันจุดอยู่แล้ว โดยที่ไม่ต้องมีข่าวนะสามารถไปได้เลยทั้งขึ้นและลงดังนั้นถ้าใครใจเย็นรอให้ผมหน่อยแล้วกันสามตัวเลขด้านล่างค่อยพิจารณาบายแต่ถ้านักลงทุนใจร้อนมากๆใจร้อนจริงๆเลยครับยังไงผมก็ต้องมีของในตอนเช้านี้ให้ได้ ก็ buy จากบริเวณด้านบนตรงนี้นะครับจะ buy ตรงไหนก็ได้แต่ผมขอแจ้งไว้ก่อนนะผมคงไม่ได้ buy กับนักทุนด้วยนะครับเพราะว่านี่มันคือจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์ผมขออนุญาตนั่งรอเขาก่อนแล้วกันแล้วทีนี้พอเวลานักทุน buy ไปแล้วนะครับช่วย เอฟ เอ็ม ให้ผมหน่อย ว่าถ้าสมมติเรากด buy ไปแล้วเนี่ยจะตอนไหนจะตอนนี้เลยก็ได้ครับสมมติเรากด buy บนยอดดอยนี้เลยนะ ถ้าเราโดนลากลงมานะครับประมาณ สองพันห้าร้อย จุดไม้ buy ที่เรา buy บนยอดดอยเลยเราจะบาดเจ็บเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเรารับกับตัวเลขการขาดทุนหรือโดนลาก สองพันห้าร้อย จุดได้แล้วแสดงว่าไม้ buy ตัวนี้คุณเทรดได้แล้วครับ ทำไมจะต้อง ไปยอมทนลาก สองพันห้าร้อย จุดคุณครับเพราะว่าการ buy บริเวณตรงนี้นักทุนจะมาตั้ง เอส แอล สองสี่หกแปด ไม่ได้นะ การตั้ง เอส แอล ตรง สองสี่หกแปด เป๊ะเลยเนี่ยแม้ว่ามันจะห่างกันเป็นพันจุดแต่มันอาจจะเป็นแบบนี้ครับคือเราตั้ง เอส แอล ตรงนี้ปุ๊บทองคำเกิดการย่อตัวลงมาปั๊บโดนกิน เอส แอล เสร็จแล้วทองเด้งขึ้นต่อเพราะอย่างที่ผมบอกครับว่าทองคำนะฮะถ้าไม่หลุดสองสี่ห้าเจ็ดยังไงมันเด้งได้ต่อให้มันลงมาสองสี่หกแปดไหลลงไปนะครับสองสี่หกศูนย์แต่ถ้าไม่หลุดสองสี่ห้าเจ็ดก็ยังมีโอกาสในการเด้งได้ตลอดเวลาครับดังนั้นเวลาที่เราจะ buy ไล่ราคาตามใดๆก็ตามแต่จุด เอส แอล ที่ผมแนะนำเลยคือต่ำกว่าสองสี่ห้าเจ็ดให้มันเกินระยะจากจุดที่มีนัยยะสำคัญของฝั่งขา buy ครับแค่นั้นก็เพียงพอแล้วส่วนเป้าในการทำกำไรนั้นอยู่ที่บริเวณด้านบนเลยครับและหลายคนนะให้เจออาการแบบนี้นะครับเหมือนที่พี่จูนพิมพ์มานะว่าตอนนี้จะ buy ก็กลัวจะ sell ก็กลัวมัดมือไว้ค่ะและหลายคนเวลาเจอกราฟขึ้นที่สูงจะกลัวเจอกราฟลงต่ำมากๆก็จะกลัวผมมักจะบอกกับนักลงทุนเสมอว่าไม่มีจุดที่สูงที่สุดในตลาด Forex ครับและก็ไม่มีจุดที่ต่ำที่สุดด้วยเช่นเดียวกันราคาสูงแล้วยังสูงอีกราคาต่ำแล้วก็ยังสามารถต่ำได้อีกครับนักทุนและอย่างนี้พี่ควรจะทำยังไงดีคะทำเหมือนผมทุกคนทำเหมือนผมครับ คือบางคนเนี่ยก็ไม่กล้าจะเทรดหน้า sell เพราะว่าเคยเทรดหน้า sell แล้วมันขาดทุนมาโดยตลอดไปเปิดบัญชีเสริมแยกเอาไว้จะโบรกเกอร์ไหนโบรกเกอร์ที่นักทุนใช้อยู่ก็ตามแต่ครับอย่างของผมเนี่ยตอนนี้ผมใช้ XM อยู่นะครับก็แยกเงินมาไว้ในพอร์ตเล็กๆพอร์ตย่อยๆแล้วก็เอาเงินที่รับความเสี่ยงในการขาดทุนมาใส่ไว้หลังจากนั้นถ้าผมดูแล้วว่าเอ๊ะกำลังหรือว่าปัจจัยมันน่าจะพอไปต่อผมกดได้เลยครับ แค่นี้ก็จะไม่มีความกลัวเกิดขึ้นในจิตใจของเราแล้วนักลงทุนครับเพราะอะไรครับต่อให้เรา buy บนยอดสูงสุดเป็นประวัติการณ์และทองคำเกิดมันทุบแรงๆลงไปเนี่ยมันจะไม่มีคำว่าติดดอยโดยเด็ดขาดครับเพราะมันมีจุดจบก็คือเงินทุนในพอร์ตนั้นอยู่แล้วครับนักลงทุน แบบนี้จะช่วยให้เราคลายความกลัวความกลัวเนี่ยคุยกันนิดนึงความกลัวเกิดขึ้นจากอะไรความกลัวเกิดขึ้นจากความไม่รู้ ไม่รู้ว่าเราจะต้องเผชิญกับอะไรครับนักลงทุนแต่ถ้านักลงทุนทุกคนรู้ว่าเราจะต้องเจอกับอะไรเราจะต้องขาดทุนเท่าไหร่จะได้กำไรกี่เหรียญ ความกลัวจะไม่มีในจิตใจอีกเลยครับลองดูนะทุกท่านนะลองดูนะผมเป็นกำลังใจให้ครับนี่คือการสรุปนะฮะประเด็นทองคำในวันนี้ครับนักลงทุนครับขอบพระคุณครับผม สำหรับลูกค้าใหม่ของ XM รับโบนัสฟรีทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์ เทรดครบตามเงื่อนไขที่โบรกกำหนดสามารถถอนเงินได้เลยนะครับ และใครที่เป็นลูกค้าเก่าสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์ เลย และพิเศษไปกว่านั้นนะครับ ยิ่งทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ ในช่วงเวลาที่นักทุนเปิดบัญชี ถ้าเกิดว่าได้ใส่ตัว Partner Code หรือว่ารหัสพันธมิตรนะครับ ครูเปา ห้าสิบ หรือครูเปา ห้าสิบตามด้วยเลขหนึ่ง นักลงทุนก็จะได้รับ rebate เงินคืนในทุกๆการเทรดตามภาพที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้เลยนะครับทุกท่านก็คือมันจะเป็นเงินที่เวลาเราเทรดไปในแต่ละวันเนี่ยไม่ว่าเราจะได้กำไรหรือว่าขาดทุนในเช้าวันถัดไปนะครับก่อน สิบสองนาฬิกาจะมีเงินคืนเข้าไปใน Wallet ของเราทันทีเลยครับ ซึ่ง Wallet นั้นมันเป็นเงินจริงๆนะครับนักลงทุนสามารถถอนออกมา และก็นำไปเทรดต่อในบัญชีเทรดก็ได้ หรือจะถอนออกมาเป็นเงินจริงๆก็ได้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ดีนะครับ ดีกว่าเราไปเทรดแล้วเสียเปล่านะ และต้องบอกไว้ก่อนนะครับ PROMOTION ตัวนี้เฉพาะคนที่ได้ยินคลิปเสียงนี้เท่านั้นนะครับนักลงทุนหรือเป็นลูกเพจของห้องข่าวเศรษฐกิจครูเปาครับ จะใช้ไม่ได้กับลูกค้า XM ทั่วไปนะ ดังนั้นต้องใส่โค้ดให้ถูกต้องด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม